สิบสอง นิสัยแห่งปัญญาที่ควรจะปลูกฝังให้เด็กในเด็กนะครับ นิสัยทักษะแห่งปัญญาหรือว่า Mega Skill นั้น เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งแรกที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นโครงการที่รวบรวมแนวคิดและกิจกรรมเพื่อพัฒนาเด็กให้เป็นผู้รักการเรียนรู้ รักการพัฒนา คิดดีพูดดีทำดี และทำให้สมองนั้นได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่จากประสาทสัมผัสทั้งหกก็คือ ตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ซึ่งกิจกรรมทักษะนิสัยแห่งปัญญานั้นก็ได้มีคุณพ่อคุณแม่นั้นหลายคนได้ทดลองนำมาใช้กับเด็กๆ และก็จะพบว่าเด็กนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหลายด้าน เช่นทัศนคติและความสามารถด้านต่างๆที่โรงเรียนนั้นก็จะดีขึ้น แน่นอนว่าผลการเรียนนั้นก็จะดีขึ้นด้วย มีความเข้าอกเข้าใจกันในครอบครัว แล้วก็เป็นเด็กที่มีเพื่อนมากขึ้นนะครับ ทีนี้มาพูดถึงว่านิสัยทักษะแห่งปัญญานั้นมีอะไร สิบสอง นิสัยแห่งปัญญาที่ควรปลูกฝังในเด็กมีอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่ นิสัยข้อแรกก็คือ ทักษะความมั่นใจในความสามารถของตัวเอง ให้โอกาสให้พื้นที่ให้เด็กภาคภูมิใจในความสำเร็จของตัวเอง นิสัยแห่งปัญญาอย่างที่สองก็คือทักษะแรงจูงใจ คือให้เด็กนั้นได้ค้นพบความสนใจของตัวเองนำไปสู่ความอยากเรียนรู้ นิสัยที่สามก็คือ ทักษะการทุ่มเทอย่างหนัก ให้เด็กนั้นมีกำลังใจในการฝึกฝนไม่เลิกล้มก่อนที่จะทำได้สำเร็จ นิสัยแห่งปัญญาอย่างที่สี่ก็คือ ความรับผิดชอบ โดยให้เด็กนั้นเรียนรู้หน้าที่ของตัวเอง นิสัยอย่างที่ห้าก็คือ ความพร้อมในการลงมือกระทำให้เด็กพร้อมและกล้าที่จะลงมือปฏิบัติ นิสัยแห่งปัญญาข้อที่หกก็คือ ความภาคเพียรอุตสาหะ โดยให้เด็กนั้นได้ภาคเพียรพยายามฝึกฝนให้ไม่โดยไม่การโดยไม่มีการเลิกล้มกลางคัน นิสัยแห่งปัญญาอย่างที่เจ็ดก็คือ ความเอื้ออาทรก็คือให้เด็กสื่อสารกับเพื่อนและครอบครัวได้อย่างเกื้อกูล แล้วก็มีความสุข อย่างที่แปดก็คือ ความสามารถในการทำงานเป็นกลุ่ม โดยให้เด็กเรียนรู้การยอมรับสื่อสาร และให้ความร่วมมือกับคนอื่นได้ดีขึ้น นิสัยแห่งปัญญาอย่างที่เก้าก็คือ สามัญสำนึก โดยให้เด็กเรียนรู้ ที่จะตัดสินใจได้ถูกต้อง กล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่ผิด ข้อที่สิบก็คือ การแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ให้เด็กมองเห็นปัญหา วิเคราะห์และหาทางแก้ปัญหาด้วยความคิดใหม่ๆของตัวเองได้ นิสัยแห่งปัญญาอย่างที่สิบเอ็ดก็คือ ความมีจุดมุ่งหมายในการทำงาน โดยให้เด็กรู้จักวางเป้าหมาย วางแผน ดำเนินการจนถึงเป้าหมาย และข้อสุดท้ายก็คือ ความเคารพ ความนับถือในตนเองและผู้อื่น โดยให้เด็กนั้นเรียนรู้ที่จะยอมรับความแตกต่าง แล้วก็เข้าใจชื่นชมและให้เกียรติผู้อื่นอย่างเท่าเทียมกัน นี่ก็คือ สิบสอง นิสัยแห่งปัญญาที่ควรจะปลูกฝังในเด็ก นำข้อมูลมาจากหนังสือ สิบ Checklist เลี้ยงลูกให้มีสุข ฉบับปฐมวัยนะครับ ก็ไปค้นหาไปตามหนังสืออ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้